สวัสดีชาว FC Mobile ทุกท่านนะครับผมวันนี้ เราจะมาทำ Full Team นะครับผมเพื่อต้อนรับพรีเมียร์ลีกเปิดฤดูกาลใหม่นะครับผมซึ่งผมจะทำ Full Team ที่ ผมชอบผมเชียร์อยู่นะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับก็คือลิเวอร์พูลครับผม การทำ Full Team เล่นใน FC Mobile มันก็จะมีข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีก็คือเราอาจจะไม่ต้องไป ไขว่คว้าหานักเตะดังๆแพงๆนะครับผม ข้อเสียก็คือนักเตะอาจจะไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรือยังไม่สุดนะครับผมแต่เราเล่นเพราะเรารักเราชอบเราเชียร์ครับผม ผมก็เลยจะมาทำคลิปนี้นะครับผม โอเคครับตำแหน่งแรกครับ ST นะครับผม ST เนี่ยผมชอบเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับผม ในเกม FC Mobile นี้น่าจะที่สุดแล้ว แต่ว่าลิเวอร์พูลจะมีกองหน้าค่อนข้างเยอะครับดันกิส ไมเคิลโอเว่นแล้วก็ดาบินนูนเยสครับผมที่ ใน FC Mobile ที่ดังๆหน่อยแต่ผมเลือกเป็นตอเรสนะครับแต่ผมก็จะใช้กองหน้าสำรอง 2 ตัวครับ ดาบินนูนเยส แล้วก็ ไมเคิลโอเว่นนะครับผม กองหน้า2ผมจำเป็นต้องใช้กองหน้า2ตัวนะครับเผื่ออยากเปลี่ยนแผนนะครับบางทีต้องใช้นูนเยส หรือไมเคิลโอเว่นนะครับสลับกันเล่นตาม ที่เราเจอคู่แข่งนะครับผม โอเคครับตัวต่อไป LW นะครับ แน่นอนครับผม ลุยส์ ดิอาซครับผมดิอาซมันจะ LW จะมี2ตัวนะหลักๆของ full team ลิเวอร์พูลเราก็จะเป็น โคดี้กัตโป หรือดิอาซแต่ว่าดิอาซนี่จะได้ ความเร็วมากกว่ากัตโปครับผมยิงก็คมเร็วคล่องแคล่ว มากกว่าครับผม แต่แน่นอนครับผมก็ต้องใช้สำรองในตำแหน่ง LW เป็น กัตโปครับผม ต่อไป RW ครับ แน่นอนครับต้องโมซาร่าครับตัวแบกของทีมเราครับ ดาวซันโวประจำทีมครับ โมซาร่าเท่านั้นครับตำแหน่ง RW ในครั้งนี้ครับ ส่วนตัวสำรองผม ใช้เป็นเดอร์เขานะครับผม เดอร์เขานี่เขาตำแหน่งจริงเขาจะเป็น CM นะแต่ว่าเขาสามารถเล่น RW ได้นะครับ โอเคครับ ซึ่งเดอร์เขานี่ เป็นตัวสารพัดประโยชน์นะค่อนข้าง CM ก็ได้ RW ก็ได้นะครับต่อไปเป็นตำแหน่ง CAM ครับ แน่นอนครับเรามีโซบอสไลน์นะครับ1ตัวอยู่ในทีมแต่ว่า ผมชอบดันกิตเล่นตำแหน่ง CAM มากกว่านะครับผมเพราะว่าเท้า 5-5 ด้วย มีทั้งความเร็วความคล่องจบสกอร์คมครับ ผมขอเลือกเป็น ดันกิสครับผมในตำแหน่ง CAM นะครับผม เขาเล่นได้หลายตำแหน่งนะ ST ก็ได้ FC CF FC ก็ได้ครับผมแล้วก็ CAM ครับผม แน่นอนครับตัวสำรองก็ต้องเป็นสปอตไลน์ในตำแหน่ง CAM ครับผม ต่อไป CM ฝั่งซ้ายครับ ผมเลือกเป็น สตีเวนเจอราร์ดนะครับ ต้องอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเพราะว่าเขาอย่างที่รู้ๆกันนะครับ ขวาตายซ้ายอัมพาตครับ ยิงซ้ายไม่ได้เรื่องเลยครับแต่ขวานี่คมนะครับผมแล้วก็นั่นเป็นเจอราร์ดที่ตัวกิจกรรมที่ มี skill 4 ดาวด้วยตัวฟรีนะตัวนี้ ผมก็ได้อัพมาเป็นเม็ดม่วงนะนักเตะผมก็จะนั่นเม็ดแดงเม็ดม่วงเม็ดส้มแล้วแต่นะครับตัวต่อไปครับ CM ฝั่งขวาครับ ผมชอบแม็กอลิสเตอร์นะครับผม ซึ่งปัจจุบันผมชอบนักเตะคนนี้มากครับ เล่นดีครับผม อาจจะเท้า 5-3 เหมือนกันแต่ว่าส่งบอลดีครับยิงก็คมอยู่ซ้ายอาจจะไม่คมนะ ต่อไปเป็น ตัวสำรองครับแน่นอนครับ ซาบี้อลองโซนะครับเขาเล่น CM ได้นะครับตำแหน่งจริงเขาจะเป็น CDM แต่ว่าเขาเล่น CM ได้ครับ โอเค ต่อไปตำแหน่ง LB ครับ LB ครับตัวนี้แน่นอนครับ ต้องเป็นแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันเท่านั้นครับผมในตำแหน่งนี้นะ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ RB ครับผมต้องเป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับผมตัวนี้ ผมใช้เม็ดส้มเลยนะ บางคนอาจจะมองข้ามนะแต่ว่าสำหรับผมนี่ RB ตัวนี้สุดยอดแย่งบอลเก่งมากครับ CB ครับแน่นอนครับเวอร์จิล ฟานไดครับผมตัวหลักหนึ่งตัว กัปตันทีมของเราอยู่แล้วนะครับ ส่วน CB อีกตัวนี่ผมก็ค่อนข้างลังเลนะ มีทั้งโคนาเต้มาติบที่ผมมีในทีมนะ แต่ว่าผมชอบ ตัวนี้นะ ตัวนี้ครับ มาร์คเชลโนครับผม <laughs> ตำแหน่งจริงเขาจะเป็น CDM นะครับแต่ว่าเขาสามารถเล่น CB ได้นะครับเขาจะมีความเร็วกว่า คอนาเต้แล้วก็มาติปนะครับผม ผมต้องการกองหลังที่มีความเร็วครับแน่นอนครับตัวสำรอง คอนาเต้ครับผม โอเคครับ ต่อไปตำแหน่ง ผู้รักษาประตูครับ ไม่ซับซ้อนครับ ต้องอลิสันเบเกอร์เท่านั้นครับ ผมมีเม็ดส้มนะ ตัวอื่นไม่มีครับผู้รักษาประตูเก่งๆลิเวอร์พูลมีตัวเดียวเท่านั้นครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับ full team ลิเวอร์พูลทั้งอดีตและปัจจุบัน ของผมนะครับ ทีมที่ผมเชียร์ได้ OVR อยู่ที่ 102 นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ไปลองเล่นกันครับผม ลองเล่นกันดูครับว่า จะพอเล่นได้ไหม จะผ่านหรือเปล่า <laughs> แต่ผมก็เล่นอยู่นะ แต่ว่า ID นี้ผมไม่ค่อยเล่น ผมจะสะสมนักเตะลิเวอร์พูลผมนะ แต่ว่าก็เล่นบ้างครับ แรงอาจจะไม่สูงเท่าไหร่ครับ แต่ว่า OVR ก็ได้อยู่นะ 102 นะครับผม มารยาทหน่อยนะ จับมือ เอ้ยเขาเล่นมีทรง เขาเล่นมีทรง อะไร ส่งขึ้นหลัง ถ่วงเวลาหรือเปล่าครับผม <laughs> อะไร เล่นอะไร <laughs> นี่ไง เตะทิ้ง <laughs> ถ่วงเวลา แหลกหรือเปล่าเนี่ย ช่วงนี้เซิร์ฟไม่ค่อยดีนะ ผมก็แหลกนะ มาดีดีอาร์สกับดันกิส โรนัลโด ตอเรส ดันกิสได้บอลอยู่ มาที่ลุยดีอาร์ส โยกไปที่ อ้าว นั่นไงครับ แหลก อ้าว เรี <laughs> ยบร้อย โอ้ มาได้ไงเนี่ย ไม่เห็นเลยครับ ดูภาพช้าหน่อยแล้วกันนะครับ โอ้โห เขาก็น่าจะแหลกนะ เซิร์ฟเน่าครับช่วงนี้ ช่วงที่ผมเล่นนี่เซิร์ฟเน่านะ ไม่เป็นไรครับ นำขึ้นนำไปก่อน1-0ครับผม เรามาลอง test ทีมกัน ตำแหน่งลงตัวนะ ผมค่อนข้างเล่นสนุกเลย ID นี่ แต่ผมไม่ค่อยมีเวลาเล่น ID นี้เท่าไหร่ แต่ เราก็เล่นสนุกขำๆได้นะครับ ที่จริงก็จริงจังได้นะ ไม่ต้องเติมเยอะครับ เราหานักเตะที่เราชอบมาเล่นกัน แต่ไม่อยากทำ full team ก็เล่นนักเตะที่ชอบก็ได้ครับ ดิอาส ตีเวนเจอราส เจอราไปที่ ตอเรส โยกทีมาที่เจอราครับ เจอราไม่เร็วเท่าไหร่ครับ ตัดเข้าในมาที่แม็กลิสเตอร์ โอ้โห ไม่ได้จังหวะยิงครับ กะจะยิงใช้แม็กลิสเตอร์ยิงซะหน่อย ที่เจอราด <laughs> ต้องยิงขวาครับ เลยยากไปหน่อยครับ อ้าว อะไรเนี่ย ผมว่าเขาแหลกนะ ผมก็แหลกนะ <laughs> เซิร์ฟเน่าครับ ต้องคุมหลังดีๆเราก็เล่นได้นะ โอเคครับ จบครึ่งแรกครับ นำอยู่1-0ครับ เล่นสนุกนะครับ เล่น full team แบบนี้ เล่นนักเตะที่เราชอบ หรือทีมที่เราชอบ ไม่ต้องเติมตังค์เยอะครับ เล่นสนุกสนุก โอ้โห pressing 5 ตัว โอเค หลุด pressing มาได้ครับผม ดีอาร์จ่ายที่เจอลาดกระตุกไปที โอ้โห เจอลาดยังได้อยู่ครับ เขาก็กระตุกนะ เจอลาดยังได้อยู่ โยก โอ้โห ยังได้อยู่ที่ดีอาร์ครับ โยกไปที่ตอเลสปั่นโค้งๆดูฮะ ได้อยู่นะ แต่ว่าวันนี้เซิร์ฟเน่าไปหน่อยนะ ทำไมต้องมาเน่าตอนผมทำคลิปเลยเนี่ย ดู replay นิดนึงครับ ตอเลสเลนเช็ค แล้วปั่นด้วยขวาของโค้ง 2-0ครับผม ทีม full ลิเวอร์พูลผมนำนะ ถ้าเพื่อนๆชอบแนวนี้นะ ทำ full team นะ เล่นขำๆสนุกสนุกครับ ไม่ต้องเติมเยอะด้วย ได้นะ ผมว่ามีความสุขเหมือนกันนะ เล่นทีมที่ตัวเองชอบเองรักนะครับ จะเป็น full team อะไรก็แล้วแต่ เอ้า ล้ำหน้าหรือเปล่า โอเค ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าใครไม่อยากเติมตังค์เยอะแนะนำเล่น full team ที่ตัวเองชอบครับ เห็นไหม เกมนี้จะเป็นนูนเยสครับ ที่ลงมาเป็นตัวสำรองครับ จะได้ลงหรือเปล่า โดนโยกไปที่ตัดได้ครับ แหลกนะ แหลก แหลก โอเค ได้บอลอยู่ครับ น่ะ เห็นไหม มันแหลกครับ <laughs> โอ้ อยากได้อยู่ครับ มาแล้ว ดาวิน นูนเยส อะไรเกือบพลาดครับ เจอลาด อ๋อ ขึ้นปักเรื่อยๆครับ นูนเยส ไหลมาที่ หรือดีอาร์ต ดีอาร์ต ผมกะจะเปิดเข้ามาข้างในครับ กดผิด ฟานได้ ตัดบอลไม่ได้ครับ โอกาสสุดท้ายจะมีหรือเปล่าครับสำหรับเรา ขออีกสักลูก โอ้โห น่าจะไม่ทัน <laughs> เขาตอกไข่เบิ้ลเลยครับโอ้โห สวนครับจังหวะนี้นูนเยสไหลมาที่ ซาร่าโอกาสสุดท้ายโมฮัมเหม็ดซาร่าโยกเข้าซ้ายปั่นของโค้งเรียบร้อยครับโอ้โหเนี่ยตัวเก่งของเราซาร่าดูเขาวิ่งตัดในนะ ถ้าใครดูทันนะเมื่อกี้เขาวิ่งตัดในตัว ลูกเก่งเขาเลยครับ วิ่งตัดใน โยกเข้าซ้ายปั่นโค้งๆครับ น่าจะจบครับ โอเค 3-0ครับโอเคนะเล่นสนุกนะครับผมใครจุดเด่นก็คือเราไม่ต้องเติมตังค์เยอะนะข้อดีเล่นสนุกด้วยเล่นนักเตะที่ตัวเองชอบก็มีความสุขครับผม โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับ full team ลิเวอร์พูลของผมใครอยากใช้เป็นแนวทางก็ สามารถเอาไปทำได้นะเพราะว่านักทีมเก่งๆอย่างแมนยูลิเวอร์พูลเชลซีหรืออาร์เซนอลมีนักเตะเก่งๆเยอะถ้าเราใช้สัก เม็ดแดง ก็โอเคแล้วนะเล่น full team สนุกสนุกครับโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ